มา ทำมันไงแสบๆเหมือนกันจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมาพบกันละค่ะกำนวนชวีวิถีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to อีสาน Web Cooking ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้อีหยังติมาสู่พี่สู่น้องกิน มาเบิ่งกันจ้าตำจ้ะพี่น้องจ้าตำเล็บมือนางจ้ะอุ้ยน้ำปลาร้านัวๆจ้ะเพิ่นนะ มีแต่เล็บใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า ตำใส่บักทั่วใส่กุ้งพร้อมจ้ะ มามาจ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆน้ำกันบัดนี้พอได้คำไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อ่ะได้เวลาแซ่บ กุ้งก็ตัวบักใหญ่ๆจ้ะ อืม น้อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เสื้อก็ แขนอยากยาวจ้ะ เอาขนมจีนก่อนจ้ะซาวใส่น้ำ ซาวใส่น้ำ ปลาจ้ะ ตีนก็ ขอโทษโทษจ้ะ อ่าเล็บมือนางก็มีแต่เล็บบักใหญ่ๆเอฟๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ผู้ใดเพิ่นบ่ให้บ่มักเท้าเนาะจ้ะเท้าไก่ อืม อ่ะ อืม ตรงนี้มีมีกระดูกด้วย พันเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้ะ มา ทำมันไงแสบๆเหมือนกันจ้ะพี่น้อง อืม อืม ลืมบอกไปจ้ะผักก็มี ผักชีลาวหิวโพดจ้ะผักชีลาวแล้วก็ผักกาดขาวมะระขี้นก อันนี้คือเหมือนไอ้ ผักกีตู เวียดนามจ้ะเหมือนผักใบใบยี่หร่านะจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆจ้ะ กินเหมือนผักอีตูค่ะ คล้ายๆ ผักอีตู จะแกงหน่อไม้ก็เข้ากันนะพี่น้อง จะเป็นเหมือนผักอีตูเลย คันบ่มีอัน ย่ามยังสิย่ามหนาวสิบ่ได้ปลูกผักเนาะจ้ะ แต่แกงหน่อไม้นี่เอาใส่แกงหน่อไม้แซ่บคือกันจ้ะ อืม แฮมกลมๆที่ขนาดจ้ะ ขอสุดด้วยค่ะ เสือแขนมันยาวพุ่น ยันจำน้ำปลาปลาร้าเนาะจ้ะ ลืมเอาซอนมาสดน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ซอนมาแล้วจ้ะ ได้ซอนมาสดน้ำ น้ำปลาร้า คนมักสดด้วยจ้ะบ่แม่นแกงก็สดจ้ะ ไม่ใช่แกงก็สดได้จ้ะ มะระขี้นกจ้ะ ขมเหมือนเดิมจ้ะ มะระอันทุ่งเก่าเนาะจ้ะ อืม สมซื่อจ้ะ มะระขี้นก นัวจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย ออกหูเบอร์ อืม ยายหลายกินตกกัดสองเทื่อจ้ะ ยายพี่น้องเผ็ด พริกแห้งรุ่นนี้เผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจากเมืองไทย เห็นว่าเฮ็ด ส่งมาจากเมืองไทยมาสันจ้ะ บางยี่ห้อบ่เผ็ดจ้ะยี่ห้อนี้เผ็ดหลาย ซื้อมาจากตลาดเด้อจ้ะ บ่ได้เอามาแต่เมืองไทยเอง ซื้อมาจากตลาดเอเชีย ไม่ค่อยเผ็ดแต่พี่น้องจ้ะ ออกหูวือๆเลย ตามย่ำได้ก็ตามขาเจ้าของจ้ะ เผ็ดมาก เผ็ดมากถึงเผ็ดมากๆพี่น้องจ้ะ ไปต่อบ่ไป เศร้าคนเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮียนสิพาปิน เท่าสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ เบื้องหน้าข่อย แดงยังครึ่งเลยข่อยเผ็ด ไว้กินตอนบ่ายจ้ะ ตอนค่ำไหมล่ะตอนแรก อืม โอ้ยบ่เบิดจ้ะพี่น้องจ้ะเผ็ดหลาย ค่ะ ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องจ๋าฝากเข้ามาติดตามเลยค่ะช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.